สวัสดีครับ วิดีโอชุดนี้จะมาทำการซ่อมไขควงไฟฟ้าไร้สาย ปุ่มกดหรือสวิตช์เสีย ไปหาซื้ออะไหล่ที่บ้านหม้อก็ไม่มี จึงทำการถอดออกมาตรวจสอบ แผงวงจรไฟฟ้า เพื่อจะแก้ไขหาอะไหล่มาทดแทนกันได้ จากการพิจารณาแผงวงจรมีการเชื่อมต่ออยู่ หก จุด สอง จุดตรงกลางต่อเข้ากับแบตเตอรี่ขั้วบวกสายสีแดงขั้วลบสายสีน้ำเงิน ส่วนด้านซ้ายมี สอง จุดต่อเช่นกันต่อเข้ากับมอเตอร์ ดี ซี ขั้วบวกขั้วลบตรงตามสีเช่นกัน เห็นวิธีแก้ไขแล้วครับ หากนำสายขั้วบวกขั้วลบของแบตเตอรี่และมอเตอร์ ต่อเข้าหากันตรงตามสี แดงบวกน้ำเงินลบ หัวไขควงก็จะหมุนตามเข็มนาฬิกา ถ้าสลับขั้วบวกขั้วลบ หัวไขควงก็จะหมุนทวนเข็มนาฬิกา หาสวิตช์ตัดต่อตัวเล็กๆมาใส่แทนให้กับสายสีแดงคือขั้วบวก ก็จะแก้ปัญหาของเราได้แล้ว เพื่อความชัดเจนลอกลายแผงวงจรลงบนแผ่นกระดาษ จะเห็นได้ว่าจุดที่หนึ่งกับจุดที่สองเชื่อมต่อกัน จุดที่สามจุดที่สี่ก็เชื่อมต่อกัน แต่จุดที่สองกับจุดที่สี่ตำแหน่งจะสลับสายหรือไขว้สายกันระหว่างจุดที่หนึ่งกับจุดที่สามนี่แหละครับคือสาเหตุทำให้ไขควงหมุนซ้ายขวาได้ มอเตอร์ไฟฟ้า ดี ซี หรือ ดี ซี มอเตอร์จะมีขั้วบวกขั้วลบ หากไฟเข้าตรงขั้วมอเตอร์ก็จะหมุนตามเข็มนาฬิกา หากไฟเข้าไม่ตรงขั้วบวกเข้าลบลบเข้าบวกมอเตอร์ก็จะหมุนทวนเข็มนาฬิกา นี่แหละครับคือหลักการทำให้ไขควงหมุนซ้ายหมุนขวา มาดูหลักการทำงานชัดๆอีกครั้ง ที่กำลังวาดอยู่นี้สมมุติให้เป็นสวิตช์ contact หกขาของไขควง เมื่อกดสวิตช์บังคับให้มอเตอร์หมุนไปทางขวา กระแสไฟจากขั้วบวกขั้วลบตรงกลาง ก็จะถูกเชื่อมไปยังขั้วบวกลบของมอเตอร์ทางด้านซ้ายทำให้มอเตอร์หมุนตามเข็มนาฬิกาต่อมากดสวิตช์บังคับให้มอเตอร์หมุนทวนเข็มนาฬิกาหรือหมุนซ้าย กระแสไฟ ดี ซี จากขั้วบวกขั้วลบที่อยู่ตรงกลาง จะถูกเชื่อมต่อไปทางด้านขวา บังคับสลับขั้ว ไฟบวกวิ่งเข้ามอเตอร์ที่ขั้วลบ ไฟลบวิ่งเข้ามอเตอร์ที่ขั้วบวก ทำให้มอเตอร์หมุนกลับทาง หรือทวนเข็มนาฬิกา เมื่อพอจะทราบหลักการแล้วก็นึกขึ้นมาได้ว่ามีไขควงไฟฟ้าเก่ามอเตอร์เสีย น่าจะถอดสวิตช์ออกมาใช้เป็นอะไหล่ได้นำสวิตช์หกขามาเปรียบเทียบ มีขนาดเท่ากัน แตกต่างกันอยู่ที่ปุ่มกด แผงวงจรหลุดลอก ส่วนนี้แก้ไขได้ อาจใช้วิธีเดินสายสลับขั้ว หรือถอดแผงวงจร เอาของเก่ามาใส่ของใหม่ จึงขอเลือกวิธีหลังนี้แหละครับเมื่อถอดแผงวงจรออกจะเห็นขาสวิตช์ทั้งหกขา ส่วนนี้ไงล่ะครับ ที่บอกไว้ว่าจะใช้สายไฟเชื่อมขาสลับขั้วแทนแผงวงจรก็ได้ เห็นแผงวงจรตัวนี้ไหมล่ะครับ ลายวงจรคมชัดมาก จะถูกถอดออกนำไปใส่ให้กับสวิตช์หกขาตัวใหม่ จากนั้นต่อสายไฟขั้วบวกขั้วลบเข้ากับแผงวงจรหรือขาของวงจรคู่หน้าและคู่กลางด้วยการบัดกรีตะกั่ว ต่อสายเสร็จกดทดสอบสว่านของเราหมุนซ้ายขวาได้ตามต้องการแล้ว ทำการประกอบคืนร่างเดิมปุ่มเล็กไปหน่อยแต่ก็กดได้คล่องอยากจะนำปุ่มเก่ามาใส่ก็กลัวงานงอกใช้แบบนี้ไปก่อน วิธีซ่อมมีหลายวิธีแล้วแต่สถานการณ์นะครับ หากคิดจะซื้อใหม่ไขควงไฟฟ้าลักษณะนี้ราคาไม่ถึงสองร้อยบาทแบบไม่มีกล่องอุปกรณ์เสริมแถมให้นะครับแต่นิสัยช่างถ้าไม่พังจริงๆก็คงยังไม่ซื้อสุดท้ายนี้หวังว่าจะเป็นแนวคิดแนวปฏิบัติต่อท่านผู้ชมไม่มากก็น้อยนะครับกดไลค์กดแชร์กดติดตามและกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับสวัสดีครับ